เราก็ถึงเวลาที่จะกลับแล้วนะ FC ทุกครั้งที่พูดคำว่ากลับมันต้องเจอเห็ดนะ ไม่มากก็น้อยอ่ะ ไม่เจอเลยนะรอบนี้ เพิ่งพูดมาถึงรถแล้วก็เพิ่งพูด เดี๋ยวเราจะมาดูของกัปตันนะฮะว่าแค่ไหน
ไม่อยากโชว์นะ
ไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ย ไอ้ยะ สองคนไม่ได้เลยเหรอ ได้3 ดอกเนี่ยนะ นี่โชว์ไม่อยากจะโชว์
อืม
เช็คของ
โอ้นิดเดียว
เช็คของเช็คของ
นิดเดียวเอง
นี่เช็คของ
อุ้ยทำไมมันเหม็นจังเลยอ่ะ
มันมีเหม็นด้วยเหรอ
เห็ดเน่าหรือเปล่าเก็บเห็ดเน่าหรือเปล่า
ไม่นะไม่เหม็นนะ
เหม็นอะไรอ่ะ
ผมตด
เก็บเห็ดเน่ามาหรือเปล่าเหม็นอึ่งเลย
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวผมโชว์ เดี๋ยวโชว์
ไปคุยในกองขี้วัวเหรอ
เดี๋ยวโชว์
ไอ้ยา
เห็นแล้วด่าแล้วเก็บเห็ดเน่ามานะ
ไปคุยในกองขี้ควายมาแน่เหม็นอึ่งเลย
เหรอ มันกลิ่นเห็ดมันเป็นอย่างนี้แหละ
กลิ่นนะเหมือนเห็ดเน่าเลย
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะ FC
ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นก็ขึ้น
เฮ้ยอะไรวะ
เลี้ยงไม่ได้นะนี่
รถยกล้อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูของโกโกไลท์หน่อยสิ ว่ามันได้เยอะแค่ไหน
ขึ้นเลย
อ่ะเฮิ่น ขึ้นเลย
เอาน้ำเงินรถ
ไหนโชว์หน่อยสิสองผัวเมียนี่ อายาได้น้อยเดียว ได้แค่นี้เหรอ โอ
โชว์เห็ดเน่า
้
ไหนเห็ดเน่าอ่ะ
นี่โชว์ดูของผม
ดมในถุงนี้เลยฮะผมไม่กล้าดมไอ้ยาสุดยอดเลยถุงนั้น ยกขึ้นมาใกล้ๆจมูกหน่อย ในถุงในถุงเห็ดนี่หอมเห็ดนี่หอม
ตดใส่ถุงไว้หรือเปล่าเนี่ย ฮะ
น้องไอมันเกินไปแล้วซ้ำเติมนี่ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทุกครั้งที่พูดคำว่าจะกลับบ้านเจอ
บอกแล้วผมมาจอดใกล้เห็ดให้เก็บตาม
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ แบบนี้เจ้าเก็บมาทำไม มันเน่า
เหรอ
ของพี่นายเนี่ยเอาออกจากถุงพี่นายนะ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
จอดใกล้
ดูนี่เป็นรูสามรูเลยสิ
เหมือนจะไม่ไป
ยกก่อนดีกว่าไหม
ฮะ มันหนักใครวะ อ่ะโอ้
โย่ไม่ได้เหยียบ โย่ไม่ได้เหยียบ
เหรอ
ขึ้นเลย
นั่นแล้ว
บอกแล้วผมมาจอดใกล้
นี่ FC ก็เดินทางกลับนะท่านผู้ชม ฮะ
ยา
นึกว่าเจอเห็ด เขาไปก่อนแล้วไอ้โกโกวา เฮ้ยต้นไม้เลย โอ้โชคติดเลยเนาะ ยังดังเก๊กเลย นี่ FC ก็เดินทางกลับนะท่านผู้ชม ในที่สุดก็ผมก็ได้เยอะเกือบเยอะสุดอะ
เหรอ
น่าจะเป็นเกือบ
เพราะว่าเห็ดเน่าใช่ไหม
ติด top อะ
เขาเก็บเห็ดเน่ามา
เยอะสุดเยอะสุด
ใช่ไหมพี่บอล ใช่ ของพี่นายมีแต่เห็ดเน่า
เหม็นก็เหม็น
เป็นรูตั้งเยอะ
ของกัปตันน่าจะไม่ค่อยได้เลยมันมีแค่3 ดอกเอง
ได้
ผมเห็นหนัง
เออมีแต่เห็ดหนังอ่ะ
เลอ หนังเหรอ เดี๋ยวให้เอ้านี่ทางนี้เลย คนตัวผอมทางนี้เออ หมาเราอะ หมาเรา
ไม้อะไร
หมาเราอยู่ไหน
ไม้อะไร
ไอ้ลง นี่ FC เราก็จะเดินทางกลับนะท่านผู้ชม
เห็ดเน่า
ของเมียเจ้าได้แต่อันอ้วนๆเหรอเจ้า
ลา
ดูก่อนดูก่อนให้ FC ดูก่อนข้างล่าง
โชว์หน่อยเร็ว
น่ะเห็นไหม
นี่ FC
ไม่จะเพิ่งจะตก
ในที่สุดผมก็ได้เยอะกว่าเพื่อนนะโชว์ก่อน โชว์ของผมใน FC มาเยอะ ประมาณ2 โลได้อ่ะ
เอามาเทใส่ของค่อยเดเมียเจ้าก็ว่าค่อยเก็บของเน่ามาน่ะค่อยเห็นเป็นรูสามอันเมื่อกี้อ่ะ
เหรอ เหรอ
เฮ้ยอย่าวางมั่วดิ
โอ้ทิ้ง
เมียถึงกับโยนทิ้ง
โยนทิ้งไม่มีค่าเลย
นี่ไม่โยนลงรถน่ะเอาไหนวะ
นี่ FC เออเหมือนจะปริงกัดนั่นน่ะ ปริงมันเข้ากางเกงนั่นน่ะ เหรอ
ตอนนี้ไปเอาปลา
ลงขึ้นรถแล้วลง
อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะสาม
ลงขึ้นรถ
นี่นะดูเราเก็บมา
เร็วเร็วเร็วขึ้นรถเร็ว
เป็นรูตั้งสามอันสี่อัน
ไปแล้วอ้อมมาอ้อ
ไอ้อ้วนเนี่ยเก็บมาทำไมเนี่ย
มไปทางอะไร
จัดการเลย
เฮ้ยหยุดหยุดมานะหยุดหยุดนะหยุดหยุด
ไปไปลงไปลงไปลง
เดี๋ยวเราลงไปเคลียร์ให้ก่อน
ไปไปไปลง
เดี๋ยวลงไปเคลียร์ให้ก่อนเอ้ยตัวไหนตัวไหน ตัวไหนตัวนี้เปล่าฮะมึงเปล่า
ลงขึ้นรถแล้ว
มาขึ้นรถเร็วลง
โอ้ยมันนั่งดีๆไม่ได้เหรอตาไหน
นี่เลยสิ
มันเงงนี่ ทำไม เป็นคนนิสัยแบบนี้วะ
นั่นน่ะสิ
ล้อลอยเลยอ่ะวันนี้อ่ะ
ล้อลอยเลยเหรอ
หลุดเลยอ่ะ
ไอ้ย่าผมผิดใช่ไหมเนี่ย
ขนาดมานั่งห่วงแล้วนะเนี่ยเจ้านั่งหลังคนเดียวเลย
นี่ FC เรามีปัญหากันระหว่างเดินทางนะฮะ นี่นะท่านผู้ชม เดินทางกลับนะท่านผู้ชม ก็ หลง ขึ้นรถไหม ไม่ขึ้นเหรอ เฉย FC พูดด้วยทำเป็นเมิน มันอยากวิ่งนะท่าทาง เร็ววิ่งมาน่ะเร็ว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  มานะวิ่งเร็วเร็วเออวิ่ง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  มา เร็วเร็วเร็วขึ้นรถเร็ว นี่ FC เดินทางกลับบ้านนะท่านผู้ชม โอ้มีซาเล้งนี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเข้าปงเข้าป่าได้สบายเนาะ จริงๆแล้วต้องทำซาเล้งอีกตัวหนึ่งกัปตัน อยู่นี่เนี่ยเรามัดใส่อีกคันหนึ่งเลย แล้วตรงนี้เอาไว้ต้องเป็นกลางเป็นสี่ล้อเลย แล้วก็คนบังคับสองคนต้องเลี้ยวเวลาจะเลี้ยวต้องคุยกัน ว่าซ้ายหรือขวา อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จัดการเลยพี่แดง
อ้าวพี่บ่าวเฮ้ย
จัดการเลย เห็ด
อ้าว
เห็ดอะไรเจ้าก็เอาคนเดียวไปถามอะไรเห็ด
อ้าวงานเข้าแล้วพี่บ่าว เสียแล้ว FC ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะท่านผู้ชม โอ้เต็มคันรถนะท่านผู้ชมทุกท่านนะหนักมากเลย ทุกครั้งที่กลับบ้านผมเลยเสียวเสียว
เอากิ่งซ่อนไว้ใต้เบาะนี่ก็ออกมาแล้ว
โอ้
เต็มกระเป๋าเลย
โอเคครับ FC เรามาถึงบ้านแล้วนะครับผม
เก็บออกมาเต็มกระเป๋าเลย ดีมากเลยจริง
สวัสดีครับ
ไม่ได้